สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ สถิติหวยที่ออกวันพฤหัสนะคะ ย้อนหลัง ยี่สิบ ปีด้วยกัน พร้อมกับเลขออกบ่อย แล้วก็เลขออกบ่อยแยกตามหลักในช่วงท้ายคลิปเช่นเคยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าแนวทางงวดนี้เลขอะไรจะมาบ่อยกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นเลขออกบ่อยเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งหรือเลขบน ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข สามเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด หกแปดสี่ แปดหนึ่งหก ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ อันนี้สามตัวพิกัดบนออกทั้งหมดหนึ่งครั้ง ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็จะมีสองแผ่นด้วยกันนะคะ ภายใน ยี่สิบ ปีเนาะ สำหรับสถิติหวยที่ออกวันพฤหัส ส่วนต่อมาเรามาดูรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งกันบ้างนะคะ หรือเลขบน ออกทั้งหมดสี่ครั้งได้แก่เลข สองห้า ศูนย์เจ็ด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามห้า เจ็ดเจ็ด ต่อมานะคะ ออกทั้งหมดสองครั้งมีประมาณดังนี้ค่ะ อันนี้ออกทั้งหมดสองครั้งด้วยกันสำหรับสองตัวเลขบนนะคะ ส่วนต่อมาออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ลองเซฟแคปเก็บไว้ดูเป็นข้อมูลได้นะคะ อันนี้เป็นสองตัวเลขบนออกทั้งหมดหนึ่งครั้ง ต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสิบสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขสามมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะหลักสิบ เลขหนึ่งเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดสิบสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขแปดเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขสองมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้งในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะจะเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลขหนึ่งเจ็ด ห้าหก หกหก แปดแปด เก้าสี่ ต่อมาค่ะออกทั้งหมดสองครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นสองตัวเลขล่างนะคะออกทั้งหมดสองครั้งสำหรับสถิติหวยที่ออกวันพฤหัส ต่อมาค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบสถิติหวย ส่วนต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขห้า เลขหก เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะ หลักหน่วย เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดสิบสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งในส่วนของหลักหน่วย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถิติหวยที่ออกวันพฤหัสเนาะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดจะลงเกี่ยวกับในส่วนของสถิติหวยที่อาประทานโทษค่ะ เกี่ยวกับเลขเด็ดสำนักดังนะคะ ต้องการข้อมูลสำนักไหนก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ